สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับยิ้มนะครับจากเพจ Toyota ป้ายแดงยิ้มด้วยใจนะครับ วันนี้ยิ้มมากับตัว Yaris ตัว Sport Premium นะครับ ซึ่งมีตัวชุดแต่งพิเศษเพิ่มเข้ามานะครับ คือชุดแต่ง X-Urban นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะติดตั้งมาจากทางโรงงานเลยนะครับผมเผื่อลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจสามารถติดต่อยิ้มมาได้เลยนะครับ หรือว่าอยากดูตัวรถจริงนะครับ สามารถติดต่อยิ้มและนัดเข้ามาดูที่โชว์รูมได้นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวยิ้มพาไปชมนะครับว่ามีความพิเศษหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นปกติยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ยิ้มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยิ้มด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า มีความพิเศษกว่าตัวปกติยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อันนี้จะเป็นชุดแต่งพิเศษ X-Urban นะครับ จะมีในเรื่องของตัวสเกิร์ตรอบคันนะครับผม รวมถึงตัวแม็กลายพิเศษ X-Urban มาให้ด้วยนะครับ รวมถึงในเรื่องกาบข้างของตัวรถนะครับผม ก็มีมาให้ด้วยเช่นกัน ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวสเกิร์ตหลังนะครับ ของตัว X-Urban นะครับผม ติดโลโก้ตัว X-Urban ให้ด้วยครับผม และรถรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งภายในนะครับ ตัวเบาะ ลาย X-Urban นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นหุ้มหนังตัดสีแดงเลือดหมูนะครับทำให้ดูโดดเด่นด้วยนะครับ ด้านหลังก็มีดีไซน์ตัว X-Urban ด้วยเช่นกันนะครับทำให้ดูภายในโอโถงนะครับ แล้วก็ดูสปอร์ตด้วย หน้าจอแสดงผล เอ็ม ไอ ดี นะครับ แสดงผลการขับขี่รวมถึงการวัดระยะต่างๆนะครับ หน้าจอจะเป็นระบบสัมผัสนะครับผมสำหรับตัววิทยุ ถัดมาด้านล่างนะตัวแอร์นะจะเป็นตัวแอร์ดิจิตอลนะครับ กระจกของตัวรถนะครับ จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ รวมถึงกล้องบันทึกหน้าและหลังนะครับ เป็นของ Toyota เลยสำหรับวันนี้นะครับ ยิ้มก็ได้ทำการรีวิวตัว Yaris Sport Premium ตัว X-Urban คันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หากลูกค้านะครับท่านไหนนะครับ สนใจสามารถติดต่อยิ้มมาได้ทางเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ หรือสนใจรถรุ่นอื่นๆนะครับ ของทาง Toyota ก็สามารถติดต่อมาได้ด้วยเช่นกันนะครับผม ยังไงนะครับ ยิ้มฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ยิ้มเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ และหากต้องการดูคลิปอื่นๆนะครับ ของยิ้มย้อนหลังสามารถดูได้ทางลิงก์ด้านข้างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ยิ้มนะครับจากเพจโตโยต้าป้ายแดงยิ้มด้วยใจ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับ